สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการคนมีองค์วันนี้เสนอตอน
สวัสดีครับ คนมีองค์ มีคนมาถามพวกเราว่าม้าทรง คนทรง หรือร่างทรงเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันยังไง นะ มาถามผมผมก็ตามที่ผมเรียนรู้มาเลยนะผมจะตอบตามที่แบบตัวเองเจอมาเองแล้วเจอชัดๆด้วย นะ เอ่อ มันมีการเลือกถ้าเป็นม้าทรงจะมีการเลือกในแต่ละปีว่าจะเลือกใครมาเป็นคนทรงว่าเลือกใครมาเป็นม้าทรง ม้าทรงเนี่ยมีหน้าที่เป็นตัวแทนของเทพในปีนั้นๆ ที่ผมเคยได้ยินมาที่สุดก็คือว่าเออเป็น มาแทนเจ้าแม่กวนอุมกวนอิมเนี่ยหนึ่งปีนะ ส่วนส่วนร่างทรงเนี่ยคือปฏิบัติบารมีเพื่อมาเป็น มาเป็นร่างทรงแต่ไอ้คนทรงคนทรงอะนะเพื่อปฏิบัติบารมีเพื่อไปเป็นร่างทรงอีกทีหนึ่งแต่ร่างทรงเนี่ยถูกเลือกมาเลยถูกเลือกมาโดยเทพองค์นั้นแบบบัญญัติ ถูกสร้างมาและออกแบบมาเพื่องานทรงโดยตรงร่างทรงเลยนะส่วนคนทรงเนี่ยปฏิบัติบารมีเพื่อจะมาเป็นร่างทรงอีกทีหนึ่งอันนี้คือมันมีข้อแตกต่างมีสามสถานะ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมานั่งแจกแจงให้ฟังนะจากประสบการณ์ที่เจอมานะอ่ะมา เอาละ เดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนพอแชร์เสร็จแล้วผมจะค่อยๆเล่าเรื่องให้ฟังว่าเรื่องมันมายังไงมาแบบไหน เอ่อหลายๆคนเนี่ยมันรู้สึกงงๆแต่ผมบอกให้นะผมดูจากเอ่อแต่ละปีเนี่ยในแต่ละปีเนี่ย ม้าทรงเนี่ยจะถูกเลือกมาหน้าตาก็ไม่เหมือนกันแล้วเขาเนี่ยจะเลือกจากไหนรู้ไหมเลือกจากห้าสิบคนแต่เอามาหนึ่งคนหนึ่งคนเนี่ยเขาจะเสี่ยงทายมาผมเห็นมันเป็นแบบไม้แบบคว่ำหงายคว่ำหงายหงายหงายหรือคว่ำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเลือกจากยังไงยังไงนั้นกรรมการจะมีการตัดสินกันขึ้นมาผมเคยเห็นของ เอ่อทางสายเยาวราชเขาทำกันนะ คือผมนั่งดูเนี่ยผมนั่งดูจากใน YouTube เนี่ยบอกว่าปีนั้นเขาเลือกเลือกม้าทรงขึ้นมาม้าทรงเนี่ยสมมุติว่ามีห้าสิบคนอย่างเงี้ย เขาจะให้เดินประกวดก่อนรอบแรกรอบสองก็ตัดคนออกไปสี่ครั้งสุดท้ายเหลือสิบคนสุดท้าย
เดินประกวดแบบไหนคะ
ท่าน ยืนประกวดคล้ายๆนางงามเลยคล้ายๆนางงามเอาแบบเอาหน้าตาดีๆแบบเอาแบบฉลาดฉลาดตอบอะไรอย่างเงี้ย ประกวดกันผมเห็นเขาทำกันอย่างนั้นเลยอันนั้นเขาเรียกว่ามาม้าทรงปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งมีคนมาประกวดห้าสิบคนแต่ค่อยๆตัดทีละรอบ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 จนเหลือสิบคนสุดท้ายแล้วสิบคนสุดท้ายจะตัดสินกันครั้งสุดท้ายนั่นก็คือ ให้โยนไม้ให้โยนไม้ สิบคนสุดท้ายนั้นน่ะจะจะจะตัดจนเหลือเหลือเหลืออยู่สามคนพอสามคนนั้นน่ะจะให้โยนไม้ว่าจะเลือกใครถ้าแบบว่าโยนหงายเอาเป็นว่าปีนี้จะให้โยนออกมาแล้วหงายเลย ถ้าผู้หญิงคนแรกมาหงายคว่ำก็แปลว่าต้องออกไปอีกคนนึงมาคว่ำคว่ำออกไปเลยอะไรเงี้ยแต่ให้เลือกหงาย หงายอย่างเดียวไม้นั้นกระเด็นหงายขึ้นปีนั้นเขาเลือกเลยเลือกผู้หญิงคนนั้นมาไปแต่งหน้าแล้วก็เอามาเป็นม้าทรงในปีนั้นเลยแต่ว่าร่างทรงเจ้าแม่กวนอิมจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งจะไม่เอาเหล็กแทงปาก เท่าที่ผมเห็นนะ แต่ถ้าคนที่บอกว่าเป็นคนทรงเนี่ยคือบำเพ็ญบารมีเพื่อเตรียมตัวจะไปเป็นคนทรงเอ้ยเป็นเป็นเป็นคนทรงส่วนร่างทรงเนี่ยถูกเทพเลือกเอาไว้เพื่อทำหน้าที่เฉพาะในตรงนั้นเลย นะอะไรอาจารย์โอ
เปล่าไม่มีอะไร
อาจารย์โอรู้สึกตกใจนะเออ อาจารย์โอบำเพ็ญบารมีเอาเป็นว่า นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะเชิญบารมีองค์เทพเรามานั่งคุยกันติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ ซีริ หนึ่ง ห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะเอาละเดี๋ยวเชิญองค์เทพก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะหลายๆคนชอบมาถามถามเนี่ยผมก็พูดนะว่าม้าทรงเนี่ยถูกเลือกในฝ่ายเซียนเป็นส่วนใหญ่ฝ่ายเซียนคือฝ่ายจีน เอาละ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาพระโพ ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาพระโพ
ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ
โอมสีคเนสายานามหาโอมสีคเนสายานามหาโอมสีคเนสายานามหา โอม นะโมอิสราเม สิวาเทวันจาภวันตุเม ทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปะทวีคงคา
อิสราเม
สิวาเทวันจามหาเทวาคามามิหัง โอ มพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิ
พระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตติยัมปิพระพรหมา
ปฏิภาหายะตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
หายะอิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระพรหมมหาเทวาคามามิหัง
ปัทวีคงคาพระพรหมมหาเทวาคมามิหัง
พรหมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินะมะพะทะนะมะอะอุเม
พรหมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินะมะพะทานะมะอาอุ เมกะโม
กะโมปิโย
ปิโย
เทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง
เทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง
เอาแหละเราก็มาคุยกันถึงม้าทรงม้าทรงเนี่ยผมเคยเจอมา ปีปีนึงเนี่ยเขาจะเลือกมาจากคนประมาณสักห้าสิบคนมั่งยี่สิบคนมั่งจะมีการเข้าประกวดนะถ้าเป็นร่างเจ้าแม่กวนอิมนะที่ผมเคยเจอที่ที่นั่นแหละเยาวราชนะนะมูมูที่นึงนั่นแหละแถวนั้นอ่ะเขาประกวดประกวดจากห้าสิบคนเงี้ยเขาจะตัดออกตัดออกตัดออกจากห้าสิบคนตัดออกจนเหลือสิบคนสุดท้ายสิบคนสุดท้ายเขาให้ตอบตอบเสร็จแล้วเขาจะตัดออกไปอีกประมาณ ประมาณ ประมาณเจ็ดคนเหลือสามคนสามคนสุดท้ายเนี่ยเขาจะเสี่ยงทายด้วยการยกไม้ขึ้นแล้วโยนลงมาข้างล่างถ้าไม้นั้นน่ะคว่ำคว่ำเขาไม่เอาคว่ำหงายเขาไม่เอาถ้าเอาก็คือหงายกับหงายเท่าที่ผมเคยเห็นเขาทำกันนะ
อ่ะ
แล้วก็ เขาจะเลือกคนนั้นอ่ะมาเป็นในปีนั้นหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งเท่านั้นนะม้าทรงเนี่ยหนึ่งครั้งแล้วปีต่อไปจะไปเลือกคนอื่นต่อเลือกแบบเอาคนอื่นเวียนมาเป็นม้าม้า
แล้วคนพวกนี้เป็นใครคะ
ก็เป็นคนที่มาประกวดอ่ะเขาเรียกประกวดคล้ายๆเป็นนางงามนางงามกวนอิมประจำปีอะไรเงี้ย
เออนั่นแหละหมาย หมายหมายถึงว่าเขามาประกวดเขาหมายถึงว่าเขาเป็นอะไรมาก่อนหรือว่าทำหน้าที่เป็นเขาเป็นหมอดูไหมเขาเป็นร่างทรงไหมหรือว่าเขาเป็นคนธรรมดา
เป็นคนธรรมดาเป็นลูกสาวอาเฮียอาซออะไรทั้งหลายเนี่ยเอามาทำ
อืม
คือมันเหมือนกับว่าถ้าบางคนเนี่ยเขาเป็นคนทรงเลยเออเป็นเป็นเหมือนม้าทรงตั้งแต่เกิดคือพ่อแม่เป็นพอพ่อแม่เป็นบางคนอ่ะลูกอ่ะลองเอามาดูว่าเป็นได้ไหมถ้าเอามาเป็นได้เขาจะเอามาลองดูกัน
นี่คนถามมาเยอะเลยค่ะอาจารย์ท็อป
นั่นน่ะแหละนะ
ตอบตอบถามได้ไหมอ่านได้ไหม
อ่าอ่าถามมาเลยอ่ะ
อ่านนะ
อืมอืม
คุณแก๊งแคทนะคะสวัสดีครับกำลังสงสัยกับหัวข้อนี้เลยครับแล้วคุณลาวเราไทยเขาบอกว่าหนูเคยเห็นม้าทรงค่ะ
อืม อืม
แต่ทำไมต้องมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้วยค่ะ
อืม
และก็แม่ แม่กวนอิมมาช่วยอา
อืม
หนูเห็นหนูเคยเห็นมาส่งนะคะ แต่ทำไมถึงมีเจ้าแม่กวนอิมด้วยคะแล้วเจ้าแม่มาช่วยอะไร
เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยให้ความสุขความเจริญและมีครั้งหนึ่ง ที่ในคนจีนเชื่อกันมากก็คือมีพายุใหญ่กำลังเข้าหมู่บ้านแล้วเขาเห็นเจ้าแม่กวนอิมขี่มังกรมาแล้วมาช่วยช่วยหยุดพายุอันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าพระแม่กวนอิมอยู่ที่ใดที่นั่นจะอุดมสมบูรณ์เขามีความเชื่อกันอย่างนี้และเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยถ้าโดยความจริงแล้วอ่ะผมเคยเห็นร่างทรงที่เขาเลือกกันมาแบบม้าทรงที่เขาเลือกของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยแบบม้าทรงเนี่ยเคยใช้ในปีนี้เสร็จแล้วกว่าจะได้ใช้อีกครั้งหนึ่งก็อีกสิบปีข้างหน้าหรืออาจจะห้าปีข้างหน้าเพราะว่าเขาจะมีการเลือกสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาถ้ามีจำนวนคนน้อย ก็จะมีไม่เกินห้าคนก็สลับปีกันแต่ถ้าเกิดว่ามีจำนวนคนแบบว่าอยากให้ลูกสาวมาเป็นม้าทรงเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเลือกเอามาเลือกเอามาบางทีพ่อแม่เป็นแล้วลูกมาเป็นต่อก็มี
อ๋อพอดีอันนี้ไงท็อปอาจารย์ท็อปบอกว่า ม้าทรงเนี่ยเจ้าแม่กวนอิมมันจะเขาจะไม่มีเขาก็เลยถามมาว่าทำไมหนูเห็นมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้วยคะ
อืม
ม้าทรงเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์ท็อปบอกว่าม้าทรงเจ้าแม่กวนอิมไม่มี
ไม่ไม่ใช่หมายถึง
เอาจริงๆเขาจะพูดจริงๆนะอ้าวแล้วพูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
คือมันไม่มีประจำเข้าใจป่ะเขาแยกกันมา
ไม่ไม่เขาบอกว่า หนูเคยเห็นม้าทรงค่ะแต่ทำไมต้องมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้วยคะแล้วเจ้าแม่กวนอิมมาช่วยอะไรหรืออะไรอย่างนี้
คือถ้าคุณอยากรู้จริงๆอ่ะคุณต้องลองทรงเจ้าแม่กวนอิมดูผมบอกให้แค่นี้เจ้าแม่กวนอิมผมเอาตรงๆเลยนะแกมาช่วยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหนึ่งและมาช่วยเรื่องทุกภัยหนึ่งแกต้องมาช่วยอยู่แล้วเรื่องปกติส่วนคนที่เป็นม้าทรงเนี่ยแต่ละปีมันไม่เหมือนกันแต่ละปีถูกเลือกมาบางคนก็ไม่ไม่ได้ถูกเลือกมาเท่าที่ผมเคยเห็นมาการเลือกม้าทรงแต่ละครั้งแต่ละครั้งนั้นน่ะเขาจะเลือกจากว่าคุณตีกองลั่นลั่นแล้วคุณไปยืนอยู่ประมาณสักยี่สิบคนอ้าวปีนี้จะเลือกเจ้าแม่กวนอิมหนึ่งคน ถ้าอาการคนไหนออกก่อนเอาคนนั้นเลยใจจะเต้นขึ้นมาสั่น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 ขึ้นมาเลยคือ ผมเคยเห็นเป็นอย่างนั้นนะตอนเวลาเขาเลือกเขาไปยืนกันอยู่ยี่สิบคนพอยืนเสร็จสักพักใช่ป่ะเขาจะเริ่มตีกองอ่ะตึงดึงตึงดึงดึงตึงดึงพอพอพอตีตีตีไปได้พักหนึ่งเนี่ยแล้วเขาก็อ่านโองการเชิญเจ้าแม่กวนอิมขณะที่อ่านโองการเนี่ยยี่สิบคนเนี่ยจะมายืนเรียงกัน พอยืนเรียงเสร็จแล้วอ่ะคนใดคนหนึ่งในนั้นน่ะกระโดดออกมานั่นแหละใช่เลยจะเป็นอย่างนี้คือในจีนจะเลือกแบบนี้เลยม้าทรงเนี่ยเอาแบบนี้เลยลงกันแบบนี้เลยแล้วก็ เออแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่ผมเคยเจอนั่นก็คือ ไตเซียฮูโจเขามายืนกันประมาณร่วมๆเกือบยี่สิบคนแล้วเขาก็ตีกองเรียกพอตีกองเรียกเนี่ยปีเนี้ยจะเอาใครปีเนี้ยปีเนี้ยหรือจะเอาใครไตเซียฮูโจสักพักหนึ่งใช่ป่ะคนคนที่ผอมๆตัวเล็กๆอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็กระโดดขึ้นมาพอกระโดดขึ้นมายงเสร็จเขาจะเอาไอ้นี่เขาจะเป็นผ้าสีแดงๆอะผ้าที่คอ ผ้าที่คอเป็นคล้ายๆเสื้อเสื้อจีนนะนะที่ผู้หญิงข้างในเขาใส่กันนะมันจะเป็นคล้ายๆเสื้อเอี้ยมอะนะ คล้ายๆเสื้อเอี้ยมอะใส่เข้าไปข้างหลังเป็นสีแดงๆก็นั่นแหละผมเห็นก็คือว่าเขาจะเลือกออกมาในปีนึงเขาจะให้มายืนกันยี่สิบกว่าคนแล้วม้าทรงก็คือเขาจะค่อยตีกองตีกองแล้วอ่านโองการอ้าวข้าพเจ้าขอเชิญเจ้าแม่กวนอิมอย่างเงี้ยคนที่แบบเป็นร่างเจ้าแม่กวนอิมก็จะออกมาวิ่งคือเหมือนจะแบบออกอาการออกมาคือมันวิ่งออกมาเห็นชัดๆเลยถ้าใครไปอยู่ตรงประรำพิธีนั้นจะเห็นชัดๆ
แล้วแล้วตกลงเจ้าแม่กวนอิมมีม้าทรงใช่ไหมคะ
ถามว่ามีม้าทรงไหมมี มีถูกเลือกมาแต่เขาจะให้มายืนกันก่อนยืนเรียงหมดพอยืนเรียงเสร็จพอเขาตีกองตีกองเสร็จสักพักหนึ่งเขาจะวิ่งออกมาเองวิ่งออกมาก็เหมือนกับแบบว่าบางทีเนี่ยมีงานพิธีหนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังอันนี้เรื่องจริงนะ มีอยู่แต่ว่า มีแต่แต่แต่ละปีแต่ละปีเขาจะสลับมากันก็คือว่าปีเนี้ยลงคนเนี้ยแล้วปีต่อไปอ่ะเขาก็จะให้มายืนเรียงกันอีกพอยืนเรียงเสร็จอ่ะถ้าคนไหนแบบเหมือนว่าสร้างบารมีไว้ดีอะไรไว้ดีเนี่ยเขาจะกระโดดออกมาอยู่อย่างนั้นอ่ะผมเจอแบบนั้นประจำเลยที่เคยเจอมานะในในชีวิตเนี้ย เจอแบบจากสัมผัสจากที่เห็นจากที่ว่าใช่แล้วก็มีอีกร่างหนึ่งที่ผมเคยเจอม้าทรงนาจา เออกินแก้วกินกัดกัดกัดแล้วกลืนแก้วเข้าไปนั่นแหละเขาเรียกม้าม้าทรงนาจาที่ผมเจอนะคือเจอเนี่ยมีม้าทรงเนี่ยพวกนี้มีแต่ว่าจะเข้มขลังขนาดไหนอยู่ที่ว่าเขาถือครบไหมถ้าเขาถือครบในสายเขาฝ่ายเขาก็คือเขาสวดมนต์เขาภาวนาเนี่ยต่อไปก็จะกลายเป็นคนทรงไปเลยคือเหมือนสร้างบารมีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนกลายเป็นตำหนักไปเลยตอนหลังคือตอนแรกอ่ะจะมาแบบมาแบบไม่ได้ตั้งใจคือมายืนดูยืนอะไรในงานพิธีเขาแหละพอยืนไปยืนมาพักหนึ่งพอเขาตีกองตีกองตีกองใช่ป่ะมันจะมีคล้ายเสื้อเอี้ยมอ่ะ เอาไว้ประจำตำแหน่งเขาจะยืนกันอยู่แหละแล้วเขาก็จะมอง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 คนที่อยู่รอบๆงานแล้วเขาเหมือนจะอ่านองค์การนะขอเชิญองค์นี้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 สักพักหนึ่งเขาก็จะออกอาการลีลาออกมาแล้วก็จะเป็นเสื้อเอี้ยมใส่พอเสื้อเอี้ยมใส่เสร็จ เขาก็จะมีธงประจำประจำตัวเช่นธงนาจา นะธงนาจาตรงธงไตเซียฮุโจธงเจ้าแม่กวนอิมจะเป็นธงสีขาวๆใหญ่ๆมันแล้วแต่ธงธงของใครก็ของมันแต่ว่าน่ะแหละตามตามตามที่ผมเห็นมาชัดๆนะ
อาโตคะ
อืมอืม
สวัสดีครับพ่อแม่ครับ
อืม
เพื่อนบอกว่าของพวกนี้ไม่มีจริงครับ เขาบอกว่าหลักวิทยาศาสตร์เป็นไปไม่ได้ครับ เขาบอกว่าใช้หลักความจริงหลักวิทยาศาสตร์มันไม่จริงหรอก
ผม
เขาบอกอย่างนี้ครับ ผมเลยไม่รู้จะพูดยังไงครับ ก็ไม่เห็นต้องพูดอะไร
ก็พูดไปอย่างเดียว
พูดด้วยเหรอ่ะ จะไปจะไปพูดทำไมคนแบบนี้
พูด เอาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
คุณใช้ไฟฟ้าคุณเคยเห็นไฟฟ้าไหมเอาแค่นี้ชัดๆเลย คุณใช้ไฟฟ้าคุณเคยเห็นไฟฟ้าไหมเคยเห็นมันเป็นตัวตนไหม เคยเห็นรูปลักษณะมันชัดไหมมันวิ่งไปตามสายไฟฟ้าเนี่ยมันมีไหมเอางี้ดีกว่าคุณใช้มือถือเนี่ยคุณเห็นคลื่นมันไหมแค่นี้แหละถ้าคุณไม่เห็นคลื่นมันนั่นแหละนั่นแหละชัดเลยมีไฟฟ้ากับมือถือที่เห็นชัดเอาง่ายๆแหละ ถ้าเอาง่ายผมเนี่ยมีตัวตัวตนไหมถ้าผมไม่มีตัวตนผมไม่ได้มานั่งทำรายการนี้เอาง่ายๆแหละเออ
อ่าแล้วยังไง
เอาง่ายๆว่าถ้าไม่มีคลื่นจะเห็นผมไหมตอนทำรายการตอนนี้ อ่ะ
ก็ถ้าไม่มีคลื่นก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีก็เห็นไม่ได้
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณต้องรู้จักคำว่าสแกนเนอร์สแกนเนอร์คือพลังจิตประเภทหนึ่งที่ไม่ตาย นั่นน่ะแหละคือคนเราเนี่ยเขาเรียกองค์ธรรมไม่เหมือนกันถ้าองค์ธรรมรู้องค์ธรรมตื่นหรือว่าจิตที่ถูกฝึกมาดีเนี่ยจะสามารถสื่อสารกับข้างนอกได้เองโดยธรรมชาติแต่ถ้าจิตที่ฝึกมาไม่ดีมันก็แค่สัตว์โลกประเภทหนึ่งแต่ยังไม่ใช่มนุษย์นะแต่คือสัตว์โลกประเภทหนึ่งมนุษย์เนี่ย คือสัตว์โลกสูงใจสูงใจสูงนี่หมายถึงอย่างรู้และก็สามารถรู้ได้ด้วยศีลห้าด้วยการปฏิบัตินั่นแหละถูกต้องแต่ถ้ามนุษย์ที่เป็นแค่เพียงมนุษย์เนี่ยจะไม่สามารถรับรู้ได้เพราะว่าใจยังไม่สูงมีแค่นี้นะอืม
ค่ะ สรุปคือม้าทรงนะคะ คุณแก๊งแคทนะคะ สรุปคือม้าทรงต้องผ่านการเลือกในแต่ละปี
ใช่
แต่ร่างทรงคือเทพท่านนั้นจะมาอยู่ประจำร่างเลย
เลือกเลย ใช่
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ถูกต้องคือถูกต้องเลยคือ นับแต่เกิดแวแวเนี่ย ร่างทรงนะ นับตั้งแต่เกิดแวแวเนี่ยเทพติดตามมาตั้งแต่ตอนนั้นละคือตั้งแต่เกิดเลย แล้วก็คอยดูแลประคบประหงมจนถึงวันเวลาเหมือนผมอ่ะของผมเนี่ยคือนับตั้งแต่เกิดอุบัติขึ้นในโลกเอาอาจารย์โอก็เหมือนกันนับตั้งแต่อุบัติขึ้นในโลกถูกสร้างมาเพื่องานนี้ก็คือว่า
แล้วโอ้อะ อืม
พวกแกถูกกำหนดไว้ว่าต้องทรงและทรงตลอดไปถือเทวสิทธิ์ของข้าก็เหมือนอาจารย์โอถือเศียรพ่อแก่เงี้ยอาจารย์โอก็ถือว่า ต้องทรงอาจารย์พ่อแก่หรือทรงพ่อแม่เนี่ยตลอดไปจนกว่าจะตายและตำแหน่งนี้ เมื่อตายแล้ว ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะหยุดจนกว่าจะนิพพาน เข้าใจป่ะ
ไปเกิดชาติไหนอะไรก็ต้องมาเป็นอย่างนี้อีก
ต้องกลับมา
อืม
ต้องกลับมาเพราะว่าคุณรู้จักแวมไพร์ไหม
แล้วยังไงคะ เป็นยังไง
ณเขี้ยวเขาหัก ก็บอกว่าไม่ว่าเจ้าจะหนีไปไกลแค่ไหนสุดล่าฟ้าเขียวในโลกที่ใดก็ตามหากเจ้ายังมีร่างอยู่ในโลกมนุษย์เจ้าหนีข้าไม่พ้นไงแน่เห็นไหมก็ฮะ
อ่ะ แล้วคุณลาวลาวไทยค่ะเขาบอกว่าแล้วเขากินแก้วเข้าไปไม่เป็นอะไรเหรอคะอาจารย์หนูเคยเห็นเขาเจาะคางเจาะแก้มแล้วคนพวกที่เขาจะเป็นอะไรไหมคะแก้มเขาจะโบไหมคะ
ไม่โบนะเพราะว่าแก้มคือเขามีวิธีการเจาะเวลาเขาเจาะเขาจะเจาะแทงจากข้างในออกข้างนอกแทงจากข้างในออกข้างนอกถ้าเวลาเขาดึงออกอะรวบอะแผลข้างในจะสมานเร็วขึ้นแผลที่แทงจากข้างในออกข้างนอกไม่ย้อนไม่ย้อน
มันไม่ย้อนใช่ไหม ไม่ย้อนไม่ย้อนดึงออกมาทางเดิมอะไรอย่างเงี้ย
คือ ไม่ย้อนเอาออกมาทางเดิมก็คือว่า
อืม
ถ้าแทงเข้าไปแล้วออกข้างนอกอะเวลาลูดลูดออกจากปากอะเวลาลูดลูดออกจากปากเนี่ยหรือว่าแทงเนี่ยมันจะมันจะลูดมันจะเขาจะกดตรงหัวแผลไว้พวกนี้จะรู้กันเขาจะรู้ของเขา
อืมอืม
แล้วถ้าไอ้พวกที่กินแก้วกินอะไรเงี้ยมันเป็นอิทธิฤทธิ์ของพวกเทพเพราะว่า ถ้าเทพพวกเนี้ยเขาไม่รักษาร่างอ่ะร่างจะทำไม่ได้ถ้าเทพพวกนี้เข้ารักษาร่างเมื่อไหร่ร่างจะทำได้โดยอัตโนมัติอันนี้เรื่องจริงนะกินแก้วกินเหล็กกินตะปูเคยเห็นคนพวกนี้
อืม เมื่อ เมื่อเมื่อคนคืนก่อนนะดูทีวีอ่ะเขาบอกว่ามีไอ้ตาแก่คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
คนเนี้ยกินแก้วได้แล้วก็เหมือนกับว่าถ่ายมาให้ดูว่าแบบว่าเขาเนี่ยกินยังไงอะไรยังไงอะไรพวกเนี้ย
อืม
พวกแบบคนแบบอมไฟบ้างละอะไรประมาณเนี้ยแบบว่ามาออกรายการที่แบบว่าเกี่ยวๆกับว่า
อืม ที่ ที่ผมเคยเห็นนะที่เขาแสดงเป็นร่างปู่ฤาษีตาไฟนะเขามาแสดงนะเขาแสดงพ่นไฟวูบวับวูบวับวูบวับอ๋อเขาอมน้ำมันก๊าซไว้ในปากแล้วเขาพ่นออกมาวูบนั่นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ เออ เออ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 
อันนั้นก็เป็นร่างปู่ฤาษีตาไฟอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาเล่นไฟเป็นนะ
อืมอืม
บางคนเนี่ยเขาเขาก็กินแก้วเข้าไปเขาเป็นร่างดาจาหน้าร่างเซียนอย่างเงี้ยเขาก็แทง บางคนเนี่ยเขาแทงแทงรอบตัวเอาเข็มเอาเข็มฉีดยาแทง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 เต็มตัวหมดเลยเข็มฉีดยา
เข็มเข็มอะไรนะ จริงป่ะ
จริงดิ
เหรอ
เออแทงเนี่ยแทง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 เนี่ยเวลาเขาจะเล่าให้ฟังแล้วกันเวลาเขาโดนเนี่ยเขาจะรู้สึกชาเวชาแล้วคันคันยิบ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 เลย
อืม อ๋อ
เพราะว่าเอาเอาอารมณ์จริงๆเนี่ยนะตอนนั้นน่ะ
อืม
มีอยู่ทีนึงผมเคยโดนลองโดนลองอะไรรู้ไหมเขาเอาแขนอะเอามีดอะยาวเท่าแขนอะมาฟันตรงแขนสามสี่ทีขณะที่ฟันตอนนั้นอะผมรู้สึกว่ามันคันแล้วมันหัวเราะมันคันแล้วมันหัวเราะมันรู้สึกว่า
องค์ลงเหรอ
เออมีดมีดเหล่านั้นรู้สึกว่ามันคันมันคันแบบยุบยิบยุบยิบยุบยิบเหมือนคนมาเกาแขนอะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเถือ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 ขณะที่เถือนะมันยิ่งคันใหญ่ยิ่งคันคันมันมันใหญ่เลยมันบอกไม่ถูกมันเป็นคือตอนองค์ลงอ่ะมันรู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยมันเหมือนกับยืดหยุ่นได้
อ๋อ คือตอนนั้นอาจารย์ไปธุระที่ต่างจังหวัดแล้วคราวนี้ไปเจอพระที่ไหนคะ
เออ อ่ะเจอพระอาจารย์องค์หนึ่งท่านเหมือนกับเป็นแบบนักเล่นแร่แปรธาตุชอบสะสมเหล็กไหล
ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะอืม
สะสมสะสมเหล็กไหลสะสมพวกโลหะอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าแกบอกว่าหนูไอ้หนู เอ็งมีของดีนี่นาบอกหลวงพ่อผมมันไม่เคยสักเลยนะแกก็บอกว่าไม่รู้สิรู้สึกว่าเอ็งมีของดีนะมามาใกล้ๆหลวงพ่อหน่อยแกก็บอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแกก็ชักมีดออกมาแล้วก็ฟันผมพอฟันไปสี่ห้าทีผมก็หัวเราะออกมาขณะที่หัวเราะมันรู้สึกว่ามันคันยุบยิบยุบยิบยุบยิบมันเหมือนคันเหมือนอะไรมาข่วนข่วนมันรู้สึกเหมือนมีอะไรมาข่วนแต่ว่าถามว่าเข้าไหมมันไม่เข้ามันรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมาข่วนทั้งที่ว่าแกฟัน
อืม อืม อืมแล้วเราก็หัวเราะ
แกฟันใบไม้ฟันแตงก่อนเออ
อ่าเออเราก็หัวเราะด้วยใช่ไหมท็อปท็อปก็หัวเราะออกมาแบบไม่ใช่ตัวท็อปใช่ไหม
ฟันแตงให้ดูอย่างเงี้ย ใช่มันไม่ใช่เราไงเหมือนเหมือนเขาเขาให้ยกถือพานครูก่อน
อ๋อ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 ใช่ใช่โอ้ก็จะถามว่าตอนก่อนนั้นทำอะไรหรือเปล่า
เออ แกให้ถือพานครูที่แกเรียงเรียงดอกไม้อะไรไว้แล้วแกจับเราพอจับเสร็จสักพักนึงไอ้เราก็รู้สึกใจเสียเรากลัวพอสักพักหนึ่งมันกลับกลายเป็นว่าไอ้ตอนที่เขาเถือมันคันยุบยิบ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 
อืมอืมอืม แล้วตอนนั้นจะท็อปตาหลับตาแบบลือ อย่างเงี้ยลืมมา
ลืมตา
เหมือนปกติเลยใช่ไหมอ๋อ
ดู เออคือดูดูว่าเขาทำอะไรอะไรเงี้ยเหมือนเขาจะเรียกครูเรามาเหมือนเขาจะเรียกครูเรา
อืม
อ่าแล้วสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งเราก็หัวเราะออกไปทั้งที่ว่าเราเราเราก็รู้สึกในตอนนั้นว่าเรารู้สึกกลัว เรารู้สึกกลัวถามว่าใจกลัวไหมกลัวแต่แปลกอย่างหนึ่งเขายิ่งทำเรายิ่งยิ่งคันยิ่งมันยิ่งคันยิ่งมันบอกไม่ถูกมันคันคันยุบยิบยุบยิบ
แล้ววันนั้นน่ะหลังจากวันนั้นน่ะอาจารย์ท็อปก็มาหาโอ้ไงที่บ้านแล้วอาจารย์ท็อปก็โชว์ให้ดูว่ามันมีเหมือนเป็นแบบรอยอะรอยแค่รอยเดียวเองนะแล้วมันไม่ใช่รอยที่เป็นแผลเป็นด้วยนะมันเป็นรอยเหมือนโดนเคยเห็นไหมเป็นนักเรียนก็คือว่าเหมือนเอาไม้บรรทัดมากรีดแขนอะเข้าใจว่าเขาเข้าใจไม้บรรทัดใช่ไหมมันก็เหมือนมีรอยแบบนิดเดียวอะ
อืม เออ อืม อืม อ่า
แต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่ารอยแบบว่าเอามีดมาถือแบบว่าคนแบบ ซึมเศร้าแล้วแบบแม่งกรีดข้อมืออย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นน่ะไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ
คือจากประสบการณ์ของผมอะนะมีร่างเจ้า
อืม อ่ะ
อ่าอ่ะ
แล้วคนที่มีเจ้าแม่กวนอิมต้องพาเดี๋ยวเอาใหม่นะ แล้วคนที่มีเจ้าแม่กวนอิมต้องมีพานครูไหมคะ แล้วเจ้าแม่กวนอิมอยู่ประเทศจีนต้องมีพานครูเหรอคะอาจารย์
มีครับมีเพราะว่าเคยมีร่างเจ้าแม่กวนอิมมารับขันกับอาจารย์โอ้นานแล้ว นะร่างเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็ก็ถ้ารับผมจะบอกแล้วกันว่าพานครูเนี่ยผมอธิบายง่ายๆเลยนะพานครูหรือขันครูที่มารับกันทุกวันเนี่ยรับรับกันอ่ะมันเป็นสัญญาเก่าคุณแต่งดอกไม้ธูปเทียนพานเนี่ยเพื่อมารับท่านถามว่ารับเพราะอะไรเพราะเทพอ่ะมีสัญญาวิญญาณเวทนามีสามอย่างนะ อ่าวิญญาณสัญญาเวทนาแต่ว่าไม่มีตัวสังขาร จึงการรับพานครูเป็นการรับเขาเรียกรับสัญญาเก่าในอดีต
อืม
หลายๆคนอาจจะโจมตีพานครูเพราะทำไม่ได้ประกอบไม่เป็นเลยไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
แต่พานครูที่พวกผมทำทั้งหมดเนี่ย ผมต้องการแก้แก้ปมเก่าปมเก่านี่คืออะไรรู้ไหมเป็นปมสัญญาในอดีตคนไม่รู้อ่ะคนโง่ๆอ่ะบอกว่าไงรู้ไหมพานครูไม่มีจริงอ่ะผมพูดเลยจารย์โอ้ประสบการณ์กับตัวมาแล้วคนรับพานครูเนี่ยที่ปวดหัวหายไปหลายคนแล้วและคนที่ไอขยโยกอ่ะหายไปหลายคนแล้ว
อืม
เวลาไอไอจนเสียบุคลิกผมพูดเลยว่าพานครูมีความหมายจริงๆถ้าบอกว่า
ใช่
ถ้าบอกว่าเจ้าแม่กวนอิมไม่มีพานครูผมบอกผมเถียงตายหาเลยมีเพราะว่าเขามารับกับผมไปอาการเขาหายลงอันนี้พูดตรงๆแต่พูดตรงๆว่าอะไรรู้ไหมคนที่จะคนที่โจมตีพานครูมีมากกว่าพูดตรงๆนะที่ทำทุกวันเนี่ยที่ผมทำรายการทุกวันเนี่ยผมให้ความรู้พวกคุณทั้งหลายเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะว่าการโจมตีพานครูเนี่ยด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเพราะอะไร เพราะว่าด้วยความโง่ความไม่รู้ของมนุษย์ถามว่าขันครูคนประกอบขันนะต้องเป็นในสายเทพเหมือนกันเมื่อวันก่อนก็เจอปัญหาอีกคืออะไรรู้ไหม
อ่าเหมือนพวกคนไม่เคยเห็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย
เออไม่เคยเห็นสัญญาณอินเทอร์เน็ต
แล้วเห็นแค่ว่าอ่ะขีดมันขึ้นเสามันขึ้นในมือถือแต่เคยเห็นรูปร่างหน้าตาไหมคลื่นอินเทอร์เน็ตเป็นยังไง
อืม ไม่เคยเห็น คือพูดง่ายๆคุณจะใช้
อืม
Wi-Fi ถ้าคุณไม่มีแม่ข่าย Wi-Fi หรือคุณไม่มีเสา Wi-Fi คุณอยู่ได้ไหมเราเตอร์รู้เรื่องไหม
เราเตอร์อืม รับสัญญาณไงเอาเขาส่งสัญญาณมาจากตรงนู้นเนี่ย
ไม่ได้
เหมือนกันเทวดาอยู่ข้างบนส่งสัญญาณมาจากสวรรค์อย่างเงี้ยแล้วเราอ่ะเป็นเหมือนกับเป็นวิทยุอย่างเงี้ย
อืม อืม
รับคลื่นสัญญาณอ่ะแล้วแล้วมีเสียงไหมใช่ไหม
ใช่ก็มีมีอยู่คนหนึ่งเขาเป็นอาจารย์ศักดิ์นะเขาพูดไงรู้ไหมผมอ่ะเป็นวิศวกรไฟฟ้า
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
แต่ผมก็ไม่เคยเห็นไฟฟ้าคุณรู้เปล่าผมมาสักยันต์เนี่ยเขาเขาทิ้งแบบงานวิศวกรนะเดือนหลักแสนอ่ะมาเป็นคนสักยันต์ ญาติเขาด่าเขาถมเลยแล้วเขาพูดว่าไงรู้ไหมเขาแบบเขาอยู่ตำหนักใหญ่เลยนะมีเศียรประมาณสักยี่สิบสามสิบเศียรแล้วเขาก็นั่งสักคนขณะที่เขานั่งสักคนนะเขาพูดขึ้นมาคนนึง ผมเป็นวิศวกรไฟฟ้าผมเคยเห็นผมก็ไม่เคยเห็นไฟฟ้าแต่ผมรู้ว่ามันทำงานได้เอาง่ายๆแหละแค่นี้ว่าเอาง่ายๆแหละเด็กอ่ะลองเอามือเอานิ้วอ่ะไปจุ่มน้ำแล้วจิ้มเข้าไปในปลั๊กดิดูซิมันจะวิ่งไหมเออ อ่าเนี่ยจริงๆนะ
<sighs>
ไม่รู้เรื่องนะเด็กมันไม่รู้เรื่องอ่ะลองไปถามเพื่อนดูบอกว่าเอาลองลองเอานิ้วอ่ะจิ้มน้ำแล้วแหย่เข้าไปในปลั๊กดิเนี่ยแล้วมันจะดูดไหมบอกแค่เนี้ยจะรู้เลยอ่ะทันที
แล้วจะไปทำอย่างนั้นทำไมล่ะ
เอาทดสอบไงว่าสิ่งที่มองไม่เห็น
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้อง
ทดสอบไงว่าสิ่งที่มองไม่เห็นมันมีจริงไหมอ่านะ
เออ ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องนะคะ
สัจธรรมของโลกอ่ะคืออะไรรู้ไหมโลกวิญญาณอะโลกมนุษย์มันมีแต่แค่เพียงว่ามนุษย์อ่ะถูกถมไว้ด้วยเขาเรียกว่าตัณหาและความอยากความทะยานอยากมันเลยจบลงไม่ดีอืม
<coughs> ค่ะ สมัยนี้คนชอบเข้าใจพานครูผิดๆเยอะครับ
ผมจะพูดนะพานครูเนี่ยคนที่ทำไม่ได้เขาจะโจมตีถามว่าโจมตีเพราะอะไร โจมตีเพราะความไม่รู้พานครูเนี่ยเป็นสัญญาคุณเข้าใจคำว่าสัญญาไหมในเมื่อคุณมีสัญญากับเทพองค์ไหนพานครูนั้นแทนสัญญาเก่าที่มีในอดีตชาติมีหน้าที่เป็นเป็นตัวแทนถ้าเวลารับขันเนี่ยผมพูดเลยนะใครไปแต่งขันแล้วรับเองนะคนนั้นน่ะไม่ได้ครู คนที่จะแต่งขันแล้วรับได้ก็คือคนนั้นจะต้องเป็นคนทรงก่อนจะต้องเป็นครูแล้วคนทรงเนี่ยจะถ่ายยานบารมีครูคือเอาไฟฟ้าของครูเนี่ยใส่เข้าไปในขันแล้วมอบต่อไปให้กับเขา
ไฟฟ้าหมายถึงว่าคลื่นสัญญาณที่เป็นเออ
เป็นพลังงานสแกนเนอร์
นั่นแหละ
คลื่นพลังงานสแกนเนอร์คลื่นพลังงานสแกนเนอร์คือพลังจิตที่สามารถโยกย้าย
ไม่จริงๆไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ อาจารย์ท็อปเขาพูดเหมือนประมาณว่าเปรียบเทียบ
เทียบเทียบ
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันไปอีก
เขาเรียกว่าสแกนเนอร์หรือพลังจิต
อืม
พลังจิตเนี่ยลงไปในขันแล้วอัดแล้วเหมือนกับว่าเทพองค์นั้นน่ะได้ลงมาในร่างครูเพื่อประกอบพิธีให้อย่างถูกต้องแต่คนที่ไปทำพานทำขันทำอะไรเองบอกว่ารู้เองเห็นเองตั้งพานเองแล้วผมถามว่าครูอยู่ที่ไหนล่ะ
ครูองค์ไหนล่ะ
ครูองค์ไหน
อืมรู้ไหมว่ามีองค์อะไรอ่ะที่มามาทำเยอะแยะเนี่ย
ครูองค์ไหน นั่นน่ะแหละผมถึงได้ได้ได้ต้องบอกให้เข้าใจไงว่าต้องมีต้องมีครูก่อนครูเนี่ยเปรียบเหมือนอะไรรู้ไหมครูเปรียบเหมือนประจักษ์พยานระหว่างเทพกับมนุษย์คอยเป็นคู่สัญญาคอยเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ตรงกลางว่าเออถ้าเกิดเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ทำงานให้เทพเนี่ยอาจารย์เนี่ย
อืม
คุณมาหาอาจารย์อาจารย์ก็มีหน้าที่ติดต่อให้แต่ถ้าคุณไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะจะรับสัญญาตรงเนี้ย คุณก็จะไม่เจออาจารย์ผมพูดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนที่มารับขันรับพานกับผมเนี่ย เพราะว่าเทพเขาตามมาให้มาหาผมคือเปิดมาเจอผมเองเจอผมเนี่ยไม่ใช่บังเอิญหรอกการที่ได้เจอผมได้เห็นผมนั่งทำรายการทุกวันเนี่ย
ค่ะ
ก็เพราะว่าท่านตามมาเพื่อจะให้ยอมรับยอมรับความเป็นตัวตนของตัวเอง หลายคนน่ะพยายามบ่ายเบี่ยงบางคนเนี่ยอยากจะขโมยความรู้ผมผมบอกว่าความรู้ผมเนี่ย ผมให้ใครไม่ได้ทำไมให้ใครไม่ได้เพราะมันเป็นปัจจตังปัจจตังคือรู้ได้ด้วยตัวเอง
อืม
เออ
อาจารย์โอยังเห็นอยู่ตรงนี้ยังทำไม่ได้เลย
อาจารย์โอ้อะเริ่มทำได้แล้วเริ่มทรงได้เข้าใจป่ะ
อืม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 
อาจารย์โอ้เวลาท่านทรงเนี่ยท่านจะพูดอย่างเงี้ย
คือ คือไม่ใช่ยังยังคือตอนสวดอะยังกดเอาไว้อยู่ คือยังไม่ออกมาเป็นภาษากูโบสอะคือแบบว่าพยายามเปล่งเสียงออกมาให้ดังๆชัดๆเพื่อจะกลบไอ้ไอ้อะไรสักอย่างนั่นอะออกไป
เออ ใช่อาจารย์โอ้อาจารย์โอ้แกจะคุย
คือยังไม่เคยพูด ยังไม่เคยพูด
แกจะแบบ
เอ้ยอย่าอย่าอย่าไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา
อาจารย์โอจะเป็นภาษาเทพเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อันนี้คือยังใหม่อยู่นะคะเพิ่งเริ่มต้นส่งเมื่อมีนาปีหกสามเอง
ผม
เอ้ยใช่มิถุนามิถุนา
ไม่
มิถุนาปีหกสามเอง
ผมผมบอกให้ร่างทรงอะพอพ้นหนึ่งปีก็เป็นร่างทรงเก่าหมดแล้ว
โอ้ย
เพราะว่าต้องประกอบพิธี
นี่เราต้องฝึกยังไงอะไรยังไงเพราะว่า
อาจารย์โอก็จำผมไง
อาจารย์ท็อปชอบบอกให้อาจารย์โอลงอ่ะแล้วอาจารย์โอไม่มีความมั่นใจเขาแต่ว่าว่า
การซ้อมลง
จะทำยังไง
ไม่ใช่ทำใจให้นิ่ง
เออทำยังไง
ทำใจให้นิ่งทำใจให้เข้าสู่สมาธิ
อืม
ทำใจให้นิ่งเวลาเขาจะทำอะไรอ่ะเขาจะใช้เองเขาใช้ร่างเองเรื่องนี้เรื่องปกติ
อืม ถ้าถ้าเข้าหลังถ้าเข้าหลังอาจารย์ท็อปบอกให้อาจารย์โอทำเดี๋ยวอาจารย์โอจะทำนะ
เอาละนะ
ได้ไหม
ได้อ่ะนี่ครับจบแล้วนะครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ก็เอาเป็นว่า อธิบายไปแล้ว โดยมีท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุด
ค่ะอ่ะ
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าอืม และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับเอาละครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
เอ่ออยากให้ทำตอนภาษากูโบจังเลยครับห้าห้า
คือเคยทำไปแล้วครับภาษากูโบทำไปปีที่แล้วแล้วมันเป็นแบบการพูดภาษาเดี๋ยวค่อย
จะทำอีกไหมล่ะ ตอนต่อไป
เดี๋ยวค่อยอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันที่ผมเจอมาตามประสบการณ์จริงอ่ะปิดไป อืมอืม
ค่ะ